สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Sasori นะครับ วันนี้เรามีหนังสือมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับ เป็นหนังสือการ์ตูน นินจาจอมคาถานารูโตะเล่มที่หนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือ แฟรี่เทล ศึกจอมเวทอภินิหารเล่มที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อ วันนี้ผมมีเพจจำหน่ายรองเท้าแบรนด์แท้ มือสองราคาหลักร้อย มาแนะนำกันนะครับ ชื่อเพจว่า Random Shoes หน้าตาเพจก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีรองเท้าสวยๆ ราคาถูกๆมากมายนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับครับ เดี๋ยวเรามารีวิวการ์ตูนเรื่องนารูโตะกันก่อนนะครับ นี่เป็นหนังสือนารูโตะเล่มที่หนึ่งนะครับ ตอนอุซึมากินารูโตะ หน้าปกก็จะมีนารูโตะนะครับ ก็มีกบคาบคัมภีร์นะครับ เป็นคัมภีร์สะกดปีศาจ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เดี๋ยวผมจะกรีดหนึ่งรอบครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าตอนที่หนึ่งคือ อุซึมากินารูโตะนะครับ เปิดมาก็จะเป็นหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระนะครับ แต่รูปปั้นโอกาเงะจะมีรอยเปื้อนนะครับ โดยฝีมือของอุซึมากินารูโตะ ที่เอาพู่กันไปวาดนะครับ จากนั้นอาจารย์อิรุกะก็จับมาเข้าเรียนนะครับ แล้วก็ทดสอบคาถาแปลงร่างให้เหมือนอาจารย์อิรุกะ คนอื่นก็ทำได้หมดนะครับ แต่นารูโตะแปลงเป็นคาถามหาลันจัวนะครับ เป็นผู้หญิง อาจารย์อิรุกะก็เลือกคำดาวไหลพุ่งไปตามสเต็ป พอตอนเย็นอาจารย์อิรุกะก็บอกว่าให้นารูโตะนะครับ ถ้ายอมลบทำความสะอาดให้หมดก็จะพาไปเลี้ยงราเมงร้านอิจิราคุ นารูโตะก็ตกลงนะครับ เพราะนารูโตะชอบกินราเมงมาก จากนั้นนารูโตะก็ขอที่คาดมาที่คาดหน้าผากรูปใบไม้ของอาจารย์อิรุกะนะครับ อาจารย์อิรุกะก็บอกว่าไม่ได้ เธอต้องเรียนให้จบก่อนถึงจะได้ นี่เป็นเครื่องหมายของการเป็นนินจา ต่อมาก็มีการทดสอบแยกร่างสามร่าง ทุกคนก็ทำได้หมดยกเว้นนารูโตะ ทำให้ทุกคนจบไปก่อน นารูโตะก็นั่งเศร้าบนชิงช้า จากนั้นอาจารย์มิซึกิก็มาแนะนำให้ไปชวน มาแนะนำให้ไปขโมยคัมภีร์สะกดปีศาจของท่านโอกาเงะนะครับ นารูโตะก็ทำและนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของปีศาจจิ้งจอกเก้าหางนะครับ ที่เคยมาถล่มหมู่บ้าน ต่อมาชาวบ้านรู้ว่าจิ้งจอกเก้าหางถูกสะกดอยู่ในตัวนารูโตะนะครับ ชาวบ้านก็ต่างพากันเกลียดนารูโตะนะครับ ทำให้นารูโตะที่เกิดมาพ่อแม่ตาย แล้วก็ถูกคนหมู่บ้านรังเกียจ เขาก็เป็นปมด้อยนะครับ แล้วก็อยากจะเก่งขึ้นเพื่อให้คนในหมู่บ้านยอมรับ จึงอยากเป็นโอกาเงะให้ได้ นารูโตะที่ขโมยคัมภีร์สะกดปีศาจมาก็นั่งฝึกวิชา จากนั้นอาจารย์มิซึกิก็จะมาแย่งคัมภีร์สะกดปีศาจ แต่อาจารย์อิรุกะก็มาช่วยไว้ อาจารย์อิรุกะก็พ่อแม่ตายในตอนที่จิ้งจอกเก้าหางมาถล่มนะครับ ก็มีความรู้สึกคล้ายๆกับนารูโตะ คือมีการ เรียกร้องความสนใจจากเพื่อนๆทำตัวตลก แต่ในใจก็เศร้านะครับ ตอนแรกอาจารย์อิรุกะก็ไม่ค่อยชอบนารูโตะ เหมือนเป็นสาเหตุที่จิ้งจอกเก้าหางฆ่าพ่อแม่ของ อาจารย์อิรุกะตายนะครับ แต่ท่านโฮคาเงะก็ พูด ว่านารูโตะคล้ายกับเธอ อาจารย์อิรุกะก็ได้พูดนะครับ และบอกว่า นารูโตะเป็นนักเรียนที่เก่งที่สุด ฉัน ยอมรับในตัวมันนั้นนารูโตะนะครับ เมื่อได้ยินก็ซึ้งใจมีคนยอมรับในตัวเองนะครับ เป็นอาจารย์ในชั้นเรียน ก็ซึ้ง ตื้นตันนะครับ มีคนยอมรับในตัวตนของเขา มีคนยอมรับเขา เพราะทุกคนต่างเกลียดเขาหมดเลย จากนั้นนารูโตะก็ได้เข้ามาช่วยอาจารย์อิรุกะนะครับ ที่ถูกอาจารย์มิซึกิทำร้าย ก็ถือคัมภีร์สะกดปีศาจมา และก็โชว์วิชาที่ เรียนมานะครับ โชว์วิชาที่เรียนจากคัมภีร์สะกดปีศาจ สุดยอดวิชา เป็นวิชาแยกเงาพันร่างนะครับ มาจัดการกับอาจารย์มิซึกิ จนน่วมเลย อาจารย์อิรุกะก็ตกใจนะครับ เพราะว่าวันก่อน สอบแยกร่างยังทำไม่ได้เลย วันนี้มาแยกเงาพันร่างเลย อาจารย์มิซึกิก็ ถูกอัดน่วมไป นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ต่อมาก็มีการแนะนำตัวโคโนฮามารุเป็นหลานของท่านโฮคาเงะนะครับ รุ่นที่สาม ต่อมา โคโนฮามารุก็ ชอบในตัวนารูโตะนะครับ อันนี้นารูโตะนะครับ ตอนที่ ยังเด็กอยู่ ถูกสะกดจิ้งจอกเก้าหางไว้ในตัว จากนั้นก็เป็นการแบ่งทีมนะครับในห้องเรียน ซาสึเกะ ซากุระ และก็นารูโตะก็ได้อยู่ด้วยกันเป็นทีมเจ็ด ซากุระแอบชอบซาสึเกะ นารูโตะแอบชอบซากุระนะครับ จุดเริ่มต้น จากนั้นก็เป็นการรอเข้าพบอาจารย์ที่ปรึกษา ก็คือฮาตาเกะ คาคาชิ คาคาชิเป็นอาจารย์ของกลุ่มทีมเจ็ดนะครับ จากนั้นก็พาพวกนารูโตะ ซาสึเกะ ซากุระ ให้แนะนำตัว นารูโตะก็บอกว่าสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือราเมง สิ่งที่ไม่ชอบก็คือการรอราเมงเดือด ประมาณนี้นะครับ ซากุระก็อ้ำอึ้งจะพูดว่าชอบซาสึเกะ แต่ก็อ้ำอึ้งตัดไปที่ซาสึเกะก็บอกว่าต้องการจะฆ่าผู้ชายคนหนึ่งให้ได้ ทุกคนก็ตกใจนิดหน่อย จากนั้นก็จะเป็นการฝึกทดสอบนะครับ เป็นการฝึกทดสอบนะครับ อาจารย์คาคาชิก็มาช้าเหมือนเดิม อาจารย์คาคาชิทดสอบโดยการให้แย่งกระดิ่งนะครับ สองลูก โดยถ้าใครแย่งได้ก็จะผ่าน ใครแย่งไม่ได้ก็ตกนะครับ กระดิ่งมีสองลูก นักเรียนมีสามคน ทีนี้นารูโตะก็เป็นคนผงผางก็วิ่งเข้าไปสู้กับคาคาชิโดยตรง แต่ก็ยังไม่ได้นะครับนารูโตะนะครับ ได้แกล้งคาคาชิ เอาไม้แปรงลบกระดานเหน็บไว้ตรงประตู เมื่อคาคาชิเดินมาก็หล่นทับหัวนะครับ แต่จริงๆอาจารย์คาคาชิแกล้งยอมให้โดนนะครับ แต่สามคนนี้นึกว่าอาจารย์คาคาชิไม่เก่ง พอมาต่อสู้ก็เริ่มรู้แล้วว่าอาจารย์คาคาชิเก่งซากุระกับซาสึเกะก็แอบ นารูโตะก็วิ่งเข้าไปแย่ง แต่ก็โดนอาจารย์คาคาชิจัดการ โดยใช้มือเดียว พออีกมือเอาหนังสือมาอ่านนะครับ คาคาชิจะชอบอ่านหนังสือ จากนั้นก็ โดนท่าไม้ตายไป คาคาชิใช้ท่าไม้ตายนะครับ นี่นี่นี่ จิ้ม นารูโตะเข้าไป เป็นฉากฮาฮา อีกฉากหนึ่งนะครับ ก็ยังแย่งไม่ได้นะครับ นารูโตะก็ ติดกับดัก ซาสึเกะ กลัวใกล้หมดเวลาก็มา รีบเข้ามาแย่ง แต่ก็ทำได้แค่แตะนะครับ นารูโตะติดกับดัก จากนั้นนารูโตะก็แอบ ไปกินอาหารเลยนะครับ ไม่รอ พอคาคาชิบอกถ้าใครแย่งไม่ได้ก็ตกแล้วก็อดข้าว คาคาชิจับนารูโตะมัดไว้ แล้วก็บอกให้สองคนนี้กินข้าว คาคาชิบอก อาจารย์คาคาชิบอกว่าให้โอกาสสามคนนี้อีกครั้งว่า ตอนบ่ายจะมาสู้อย่างจริงจัง ให้สองคนนี้กินข้าว ยกเว้นนารูโตะ ถ้าเกิดเห็นว่าเอาข้าวให้นารูโตะ จะถูกปรับตกทั้งหมด จากนั้น สองคนนี้ก็กินข้าวไปนารูโตะก็หิว ซาสึเกะนึกถึงทีมเวิร์คขึ้นมา ก็ได้แบ่งข้าวให้นารูโตะ ซากุระก็แบ่งข้าวให้นารูโตะ นารูโตะก็บอกให้ป้อน พอป้อนนารูโตะเสร็จก็ คาคาชิออกมาเฉลยว่า พวกเธอสอบผ่านนะครับ เพราะว่าการฝึกครั้งนี้เป็นการแสดงให้รู้ถึงทีมเวิร์กนะครับ เพราะว่า ทีมเวิร์กสำคัญที่สุด เอากระดิ่งมาสองอันเพื่อให้แตะคอกัน เป็นการทดสอบ จากนั้นทีมเจ็ดก็ สอบผ่าน ก่อนหน้านี้ก็ กิตติศัพท์ของอาจารย์คาคาชิก็คือ ไม่เคยมีใครทดสอบผ่านเลยนะครับ จากบททดสอบแย่งกระดิ่งของอาจารย์คาคาชิ ครับ เล่มนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็เป็นถ้าเป็นแฟนๆนารูโตะก็น่า จะทราบดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมก็พูดรีวิวตามเนื้อ เนื้อหา คร่าวๆนะครับ เผื่อว่ามี แฟนๆนารูโตะ รุ่นใหม่ที่ไม่เคยดูนะครับ นี่นะครับ เรื่องที่สองที่เราจะมารีวิวกันวันนี้ก็คือ แฟรี่เทล ศึกจอมเวทอภินิหาร หน้าปกก็จะเป็น นัตสึนะครับ ดากูนิว ดากอนสเลเยอร์ หรือว่า ชายาสลาแมนเดอร์ อันนี้เป็นแมวนะครับ ชื่อว่าแฮปปี้ แมวบินได้ อันนี้ชื่อว่าลูซี่นะครับ เป็นนางเอก เดี๋ยวเรามากรีดให้ดูกันหนึ่งรอบ อีก อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน อันนี้ก็จะเป็นรูปนัตสึกับแฮปปี้นะครับ เรื่องนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์นะครับ กิล กิลก็คือเหมือน เป็นแหล่งรวบรวม กำลังพลเหมือน อย่างนารูโตะเป็นหมู่บ้านโคโนฮะ อันนี้ก็เป็น กิลแฟรี่เทลอย่างเงี้ยครับ จอมเวทที่มารวมตัวกันในกิลก็เป็น เหมือนหนึ่งองค์กร เรื่องนี้ก็จะมีหลายกิลแต่ว่า กิลที่ดัง ที่สุดของพระเอกก็คือ กิลแฟรี่เทล เริ่มตอนมานะครับ นัตสึกับแฮปปี้ก็ออกตามหาอิกนิวนะครับ อิกนิวเป็นมังกรที่นัตสึกำลังตามหาอยู่นะครับ ก็ขึ้นรถไฟมา แต่นัตสึเป็นพวกแพ้ยานพาหนะนะครับ ขึ้นยานพาหนะก็จะเมาทุกที อันนี้เป็นลูซี่นะครับนางเอก ลูซี่ก็มาหาซื้อของนะครับ เรื่องนี้ค่าค่าเงินก็จะเป็น G-Well นะครับ ถ้าเรื่องวันพีก็จะเป็นเบลีต่อมานัตสึก็ คือมันมีคนปลอมตัวเป็นสลามันเดอร์ นัตสึคิดว่าน่าจะเป็นพวกมังกร ก็หวังว่าจะได้เจออีกนิว แต่ทีนี้มันมีคนปลอมตัวเป็นสลามันเดอร์ นัตสึกับแฮปปี้ก็เข้ามาก็ว่า เนี่ยนะครับ ไอคนนี้ว่าไม่ใช่นี่นา ไม่ใช่สลามันเดอร์ คนนี้มันใช้เวทควบคุมจิตใจให้คนชอบนะครับ ลูซี่ก็ตกอยู่ในนั้น แต่พอพวกนัตสึกับแฮปปี้มาขัด เวทนั้นก็ขาย ลูซี่ก็ขอบใจแล้วก็พานัตสึกับแฮปปี้ไปไปเลี้ยงข้าวนะครับ นัตสึกับแฮปปี้ก็ขอบคุณลูซี่ เรื่องนี้เพลงเพราะนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกพ้องก็สนุกดีผจญภัยในโลกเวทมนต์นะครับ ลูซี่ก็เหมือนแบบเป็นนักเวทหน้าใหม่ อยากจะเข้ากิลด์แฟรี่เทลนะครับ เป็นกิลด์ที่ดัง อันนี้นะลูซี่นั่งดูกิลด์ต่างๆในแฟรี่เทลนะครับ สมาชิก อันนี้ก็จะเป็นมิลาเจน เป็นนางแบบอยู่ในกิลด์ของแฟรี่เทล ลูซี่ที่อยากจะเข้ากิลด์ก็ถูกไอสลาแมนเดอร์ตัวปลอมชักชวนว่า ถ้าอยากจะเข้ากิลด์ก็ให้ตามไปกับเขา ลูซี่ก็ดีใจแต่ก็ลงไป ตามไอ้สลามันเดอร์ตัวปลอม จากนั้นก็ขึ้นเรือมานะครับ แต่ก็รู้ว่าสลามันเดอร์ตัวนี้เป็น คนไม่ดีนะครับ ก็เลยพยายามจะหนี จากนั้นลูซี่ที่พยายามขัดขืนสลามันเดอร์ตัวปลอมนะครับ ก็ได้พยายามหนีนะครับ จากนั้นนัตสึนะครับ ก็ได้พุ่งเข้ามาช่วย แล้วก็บอกว่า แกอยู่กิลด์แฟรี่เทลเหรอ ฉันไม่เคยเห็นหน้า จากนั้นนัตสึก็ ทำการช่วยเหลือลูซี่นะครับ แต่ก็ มีการเมารถ เมาไพ เมายานพาหนะนะครับ อยู่บนเรือ จากนั้นลูซี่ก็หนีออกมาได้โดยการช่วยของแฮปปี้กับนัตสึ จากนั้น ลูซี่ที่ถูกแย่งกุญแจ ที่ถูกขว้างลงน้ำ ก็ได้ ออกตามหาและเจอกุญแจ จากนั้นก็ ใช้อาวุธ เรียกเทพดวงดาวมาช่วยนะครับ แล้วก็เรียกอควาเรียสขึ้นมา จากนั้นก็อควาเรียสก็ โจมตี เรือของ สลามันเดอร์ตัวปลอมก็พัดไปเกยฝั่งนะครับ จากนั้นนัตสึนะครับ ก็เริ่มทำการ ต่อสู้กับสลามันเดอร์ตัวปลอม และก็ได้บอกว่า เขานี่แหละคือสลามันเดอร์ตัวจริง เป็น Dragon Slayer อยู่ในกิลด์ของแฟรี่เทล แล้วก็เริ่มจัดการกับสลามันเดอร์ตัวปลอม นัตสึเป็นพวกใช้เวท ไฟนะครับ เป็นเป็นมังกรไฟ ก็ได้ทำการจัดการสลามันเดอร์ตัวปลอม จากนั้นนัตสึแฮปปี้ก็ชวน ลูซี่ ให้มากับเขานะครับ เพราะจะพาไปเข้ากิลด์แฟรี่เทล ก็เป็นการจบตอนที่หนึ่ง ลูซี่ก็ได้มาอยู่ที่กิลด์ แฟรี่เทล หลักๆก็จะมีประมาณนี้